สวัสดีเอฟมื้อนี้จะได้เดินทางไปเมืองไซเนาะซึ่งจะมีอาก็ภ็ภายยาเมียรบรรดาลูกๆล,ล้านๆนเนาะพอชีไปพร้อมกันเนาะซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะได้เริ่มออกเดินทางกันเนาะเป็นเวลาก็ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบนาทีตอนนี้ก็หลอดท่า ทีมงานเนาะขึ้นรถแล้วก็กำลังก่อชดเชยออกเดินทางไปเมืองไสเนาะซึ่งว่ามื้อนี้มีซ่อมจุดประสงค์เนาะจุดประสงค์นี่ก็ชดได้ไปซื้อเครื่องอุปกรณ์ทับไซตภายในเฮือนเนาะจุดประสงค์ที่ซ่อมก็ชดได้ไปกราบไหว้พระเจ้าชิงขับเ<ว>นาะอยู่ที่เมืองล่าเนาะเอาไปจากนั้น<ว>เอาไปกันเลยเนาะไปไ<ว>ซึ่ง<ว>ทีมงานเนาะ<ว>กำลัง<ว>ชดเชยออกไปเดี๋ยวนี้เนาะ ก็จะมีแม่นูนี้กับเมนูนั่งร่กันแม่แม่นูน่าเนาะก็จะมีอานนท์เนาะอานนท์เนาะปัจจุบันนี้ก็ขึ้นรถไปแล้วหือว่าอยู่ไหนฮะเนาะอ่าเบิร์กจักคนจัดปุ๊ดๆเลยเนาะเออหนึ่งสองสามสี่เอาไหมจะเป็นดังครับาอ้าวกล้องนี้ก็จะเนาะอ่าบัดนี้ พบกันแล้วเนาะได้เริ่มออกเดินทางเนาะบันบนี้เนาะเริ่มออกเดินทางกันตั้งแต่บ้านแฟนแล้วบ้านแฟนเนาะคือว่าเจ็ดโมงชี 40, ิบเริ่มออกเดินทางสตาร์ทเลยปัจจุบันนี้คือว่าพ่อห้องวการปกครองเมืองพุนนาะไปดูการจึกษายในห้องการปกครองเมือง เอาเริ่มออกเดินทางป่านี้เนาะ go สวัสดีท่านผู้ชมตัวป่านนี้ก็กำกับงานเนาะก็ได้เดินทางมาฮอดทีเมืองใสน้งแฟนร่วมใสแล้วเป็นตอนนี้ก็สิได้ไปเลาะเพื่อนยืเครื่องไซส์เนาะเป็นเครื่องเฟอร์นิเจอร์เนาะนะสวัสดีครับ ตลาดแม่นี่น่ะุดมซั์เอออ๋อที่ว่าฮอตอุดมซับรวมซับแล้วอันนี้จะไปนบุดาป,ป่ะเออเรานี่รึตอนนี้ก็ก้า เข้าสู่ทิสัญญากันพักเบรกเนาะมากินข้าววิธีฮานอาหารกันยาเนาะแต่ละคนคงจะหิวหยกันไร่เนาะเพราะว่าทางข้าพเจ้าได้ไปซื้อเครื่องนอไฟฟ้าเ,เป็นเครื่องตกแต่งติดภายในและภายนอกเหือนเนาะ,ะซึ่งได้ตระเรียกเนาะ ครื่องไฟฟ้าจนฮอตชิปซองโมงกว่าๆเนาะฉะนั้นทุกคนจริง้หวยเนาะเส่งมานี่ก็แต่ละคนก็ได้สร้างอาหารแต่ละประเภทเนาะสร้างข้าบปลาของลาวขึ้นตามใจพีตนเองมากเนาะอาหารแต่ละคนก็สร้างแล้วก็มาแล้วก็ได้รับประทานอาหารเที่ยงแล้วก็มีการลวมกัน ไปนับเนาะพร้อๆกับอาหารเที่ยงมื้อนี้เนาะเออ่จะ,ะคนก็สั่งแต่ละประเภทเนาะซึ่งบางคนก็กินถึกใจอาหารที่ถึกใจว่าแซ่บอ,อาหารที่บ่ถึกใจก็บ่แซ่บเ,เนาะเฉพาะมื้อนี้นี่ถือว่าพิเศษพิเศษเนาะนี่ครับเจ้าก็ได้สั่งอ่าวเอิ้นว่าข้าวเปียกเนาะแล้วก็ แม่ก็เได้สั่งรัดหน้านาะรัดหน้าส่วนเจ้าตัวเล็กก็สั่งขา้าวผัดเนาะเข้าวผัดก็ก,กินเต็มที่เนาะนั่งเอยตัวนี้เนาะทุกคนเอา้าหิวห่วยไรขนาดเนาะ12โมงกว่าๆนาะเด็กน้อยก็หิวผุ้ใหญ่ก็หิว <c oughs> ส่วนหินวบ้านเนาะเจ้าตัวเล็กนะอ่านั่นจะเป็นแคนดี้นี่ก็ขอนเนาะขอนก็นสั่ง ผัดก,กันเนาะอันนี้อนอนท์เนะาะอนนท์ก็สั่งเป็นข้าวผัดเนาะใครร่างที่ว่ารับประทานอาหารเที่ยงสำหรับเด็กได้เซ็กบิ้นเนาะ,ะกำลังจะออกเดินทางเนาะปัจจุบันนี้นกำลังจะออกเดินทางกาปานเพราะว่ามีการโจ๊กเนาะการไปเทีย่ยวล่าเที่ว่าวันนี้ผิดคิว <laughs> แต่ก็ มีโอกาสนี้ดีดก็จะได้พากันไปอีกครั้งเมืองล่าตั้งใจตั้งมุตั้งใจ,งงใจไปไหวพระเจ้าสิทธิคำสักระบูชาหน้าพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะที่ว่าทีมงานก็เดินทางออกมาปัจจุบันนี้แต่ก็อยู่ในเครื่องที่ว่าอยู่ในรถนี้ก็จะเป็นเครื่องไฟฟ้าเนาะเป็นดอกไฟเป็นหลอดไฟ,ดไฟพัดลมเนาะ